ดทางขึ้นไปต่อหมอเพื่อนพี่น้องน้ำยังมาอุดมสมบูรณ์แท้พูนะอุ้ยน้ำใสไหลเย็นใส่ติงลิงอยู่
ใส่คือลืออยู่อ่ะ
ใส่ติงลิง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 ติงป๊าดธรรมชาติธรรมชาติพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ขึ้นไปต่อหมอมันขึ้นไปต่อหมอ แล้ว ด่านซากล บ้านวังพี่น้องด่านสากลบ้านวัง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนี่นะ มาฮอดแล้วนี่นะ ประธานการท่องเที่ยวจังหวัดเลยมอบของที่ระลึกให้กับ เมืองหมื่น เลขาธิการเมืองหมื่น ท่าน รองผู้ว่า ประยูรอลันรุดพร้อมกับรองเจ้าแข้งเวียงจันทน์ นายอำเภอสุสินจันปัน เหียเก่งเหียโดง แล้วก็ท่านปลัดจังหวัดกุมลีนพงเพียงธรรม ที่ด่าน ที่ด่าน บ้านวังเมืองหมื่นครับผม อ๋อ ตอนนี้ ออกจากด่านบ้านวังแล้วคันเลี้ยวขวานี่ไปเวียงจันทน์เลี้ยวซ้ายไปสนคามตรงไปเป็นเมียไปเมียงหมื่นโอ้ยป่านบ้านเจ้าของคนรู้เบิดนี่นะห้ามค่อยรถ <laughs> ตรงไปเด้อไอ้ข้าวตรงไปเด้อ
ตรงไปเลยเนาะ
เออเสียค่อยรถเสียค่อยรถ
เลย
ไอ้ข้าวเราเป็นคนเวียงจันทน์เราบ่รู้ดีซ้ำค่อย
แม่นละ คนเวียงจันทน์
เห็นยังอ้าว เห็นยังล่ะ
เออแล้วเราไป
เดินทางเข้าบ้านเว้ย โอ้ขอนกรีดอย่างดีเด้อไปเมียงหมื่นนะ จักลักไอ้ขาวเมียงหมื่นนะ
สามสิบกว่าสามสิบสามนี่แหละ
ครับโอ้ โอ้เจ้านะสิห้ามค่อยน้องค่อยสิเป็นผู้ตอบเจ้านะ <laughs> เริ่มเดินทางพี่น้อง เนี่ย
ผู้ใหญ่ก็หลา
เฮากำลังออกไปเมียงหมื่นพี่น้อง ปูยางไปจนฮอดพุทธินะไอ้ขาว
แมน
โอ
แต่ก็มีหม่องเพแน่ละฮอดเมืองเฟืองหั่น
้ เออมองมี มีมองเพแน่
แมน
อืม เอามาสำรวจเส้นทางกัน
ตัวนี้ฮอดเมืองเมืองนี่ปูยะปูนี่ดีไปแล้ว แต่วิทย์เมืองเมืองไปเมืองเฟืองมันจะบ่ค่อยดี
เอาเสียงยาไอ้บอมลงให้ค่อยแน่ จะฮอดเมียงมื่นนี่ดีอยู่แต่ฮอดเมียงเฟียงนี่บ่ค่อยดีปานใด
แมน
เออ
ก็มันเป็นทางเดิมเลย
โอ
ตอนนี้มันเฮ็ดใหม่
้ แต่บัดนี้เข้ามาส่งเสริมการท่องเที่ยวก็สิปรับปรุงหรอกวะเนาะ
นั่นแหละ
เออครับเพิ่นเฮ็ดถนนไปจากเมียงมื่นไปฮอดเมียงเฟียงถนนก็สิดีขึ้นว่าซั่นว่าพี่น้องปองไปเอาก็สิเอารถข้ามมาจากปากสมข้ามมาที่ใด เออให้เพิ่นเฮ็ดถนนดีๆไอ้ข้าวอาสิออกเพิ่นซอยเพิ่นจักสิบล้านแม่นบ่ไอ้ข้าว <laughs> ปูยางจากเมียงมื่นไปฮอดเมียงเฟียง เออมันบ่มีเส้นขีดกลางถนนให้แบ่งกันในเรื่อง
บ่มี บ่มีวัดใจ
และ วัดใจกัน
วัดใจ
แล้วแต่เจ้าเสี่ยวอะไรเอาน้อยติ
แมน เลือกลายได้
เอ อ
เอาไล่ๆหามักไล่ๆเข้ากับจำทำเลย
เออ
อุบัติเหตุอุบัติเหตุดูบ่เนี่ยค่ะไอ้ขาว
อ่ะบ่บ่ค่อยมีนี่แหละ
เออรถรถบ่ค่อยมีติหือ
บ่ค่อย
อุบัติเหตุงามบ่มีบ่มีหลายนะ
โอ้บ่มีหลาย
เพราะว่ามันค่อยๆไป
เออคอยไปคอยมาติ
แม่นนะ
โอ้บัดนี้แนวคนเลยสิขามาคือวันวันวุ่นๆนะเนาะ
เออ
จำโตรับทัวเลย
เตรียมตัวรับทัวร์เลยบัดนี้นะ
เฟืองนี่เต็มแล้วเนาะ
เจ้ากะแลนรถประจำอยู่เวียงโอ้ยวัดใจอ่ะ เจ้ากะแลนรถประจำอยู่เวียงจันทน์พุทธไอ้ขาว
แม่นเวียงจันทน์เมืองเฟืองหนองคายเมืองเวียงจันทน์เมืองเฟืองอุดรแล้วเทื่อก็ฮับอุดร
เออเออเจ้ารำคาญเจ้าก็โอ๊ตเอาเลย
อ่าบ่รำคาญ เดือนหน้าเดือนหน้านี่บริษัทของวาลาทัวร์มีร้อยกรุ๊ปพุ่นเด้
ค่อยลง ปาดลอย
อื
กาเขาติดข้างหลังเขาเป็นคนจัดรถ
กุบ โอ้ย
เดือนสิบนี่นะร้อยกรุ๊ป
ลอยกุบเลย
นั่นนะ
ปาด
เมืองเฟืองวังเวียง
ลูก ลูกทัวร์นี่มาจากประเทศไทยติ
ประเทศไทยล้วนๆเดือนสิบ
เออ เออรถทัวร์ทัวร์เป็นร้อยกุบประสัน ปาดแล่นรถซูมือบ่ได้เสาเมียเลยว่าเจ้านะ
แมน
ปาด
เดือนหนึ่งก็ว่าแปดแปดกรุ๊ปเขานี่นะมาเมืองเฟืองเมือ้งเวียงนะ
โอ ย
อืมเอาเงินไปไว้ใดเนาะ
เออ
ให้ลูกให้ลูกกับเมียดิ
ให้ลูก เออโอ้ยเจ้ากาเวไปนอนน้ำเมียนะเด้อไอ้เขา โดนโดนไปห้าเข้ากระตกเบิร์เข้าเต็มทีนะ
ว่า
<laughs> ขับรถอย่างเดียวพี่น้อง
อย่างเดียว
ทัวร์รอบหน้าสิมีรอยกุบพะนะวะปาด สุดยอดเนาะ ทัวร์มาไล่เด้อทัวร์ประเทศลาว
หลาย
ก็จะเป็นโค้ง
นะพี่น้อง
บริษัทอื่นอีกเด้บ่แม่นมีแต่บริษัทนั้นนะ
ดีเนาะ
อืม อันนี้คือเส้นทางจาก ด่านบ้านวังไปเมืองมื่นพี่น้องก็สิเป็นเส้นทางเส้นนี้ไปตลอดบ่ไอ้เขา
เป็นแบบนี้ไปตลอด
อืม เจ้าคือบอกว่าตลอดเจ้าคือว่าตลอดเด้อเขา
ไปตลอดทาง เดี๋ยว จะตื่นเต้นแน่น้อยหนึ่งเด้อทางนะ
ค่อยละค่อยละลงคลิปไปเขาบอกโอ๊ยตะลิตูนในข้าวเด้ <laughs>